MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย กับรายการ MAX4 แก้ปัญหาเรื่องยางหน้าตายและยางไตนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอในคุณสมบัติที่ดีของ MAX4 ชุด3สหาย ในการกำจัดเชื้อราในพืชทั่วไป มีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรมาติดตามชมกันนะครับ การกำจัดเชื้อราไฟทอปธอราในทุเรียนก็ดี ในยางพาราก็ดี และพืชอื่นๆทั่วไปก็ดี ล้วนแล้วจะเป็นเหตุทำให้ต้นไม้เหล่านั้น หรือพืชเหล่านั้นมีการเสื่อมโทรมโดยสภาพของเปลือกยางก็ดี ท่อน้ำยางก็ดี ท่อน้ำเลี้ยงก็ดี และเปลือกยางก็จะมีอาการผุร่อน หรือมีอาการแข็งร่อน เปลือกแห้งก็ดี ไม่ว่าจะเป็นที่เปลือกยางก็ดี หรือเปลือกทุเรียนก็ดี มันเป็นเชื้อราที่บอกได้เลยว่าเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ และเหตุและบ่อเกิดที่เกิดขึ้น และเหตุที่เกิดขึ้นนั้น มักจะเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราเป็นตัวแพร่ระบาดในสวนทุเรียนในต้นทุเรียนที่มีอายุค่อนข้างมากนะครับ หลายๆปีหรือต้นยางก็มีส่วนนะครับ อุณหภูมิความร้อนแดดอบอ้าวนั่นคือเหตุของการเกิดเชื้อราได้อย่างดีครับ นี่คือลักษณะของไฟทอปธอราเข้าทำลายเปลือกต้นยางนะครับ ที่โคนต้น หรือรอบโคนต้นของต้นยาง ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นยางพาราก็ดี หรือเป็นทุเรียนก็ดี มักจะเกิดในระหว่างช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกชุกและมีความชื้นสูงมาก ก็จะเกิดปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดนะครับ นี่คือต้นยางที่รักษาหายแล้วยังจะสร้างผิวเปลือกยางใหม่มาให้เราเห็นเป็นเปลือกอมสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่คือยางอายุประมาณ 30 ปีครับ ต้นยางที่มีปัญหาเรื่องเปลือกแข็งร่อน หรือมีเชื้อราเข้าทำลายที่เปลือกยาง ก็ใช้ในชุดของ MAX4 สามสหาย เพื่อทำการฟื้นฟูระบบเปลือกยางใหม่ และขับเคลื่อนน้ำยางใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าในช่วงฤดูฝน ฝนตกหนัก ความชื้นสูง อากาศแดดร้อนอบอ้าว จะมีเชื้อรามาอุดตันที่ท่อน้ำยางหรือหน้ายางนะครับ จะระบาดทั่วๆไปนะครับ การใช้แมกโฟสามสหายในการผสมราดรดบริเวณรอบโคนต้นจะเป็นการช่วยเสริมสร้างระบบรากใหม่ ปรับปรุงดิน ลดดินเป็นกรด ทำให้ สภาพดินนั้นสมบูรณ์พร้อม หรือทำการฉีดพ่นลำต้นก็จะทำการรักษาเชื้อราสร้างระบบเปลือก ยางใหม่ ก็ทำให้ต้นสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ดังนั้น การที่ใช้แมกโฟชุดสามสหายอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเป็นประจำ เมื่อเปลี่ยนยุคเปลี่ยนฤดูกาล ผลัดใบใหม่อย่างชุดใหม่ชุดแรกจะออกมาได้ดี และก็ใบปกคลุมหนาทึบเขียวเข้มหลังใบมัน เหมาะกับการสังเคราะห์แสง เพิ่มผลประโยชน์ในการ ผลิตน้ำยางได้ดีนะครับ ดังนั้น สวนยาง ท่านใดที่ได้มีการฉีดพ่นแมกโฟอย่างเป็นประจำต่อเนื่อง เดือนละ 1 ครั้ง หรือเดือนละ 2 ครั้งในทุกๆ 15 วัน ผลปรากฏ ที่ได้ก็คือ มีการปรับสมดุลต้นยาง ปรับปรุงต้นยาง ฟื้นฟูต้นยาง ฟื้นฟูสวนยาง ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางดิน ลดกรดทางดิน ไม่ว่าจะเป็นกำจัดเชื้อราที่ เปลือก หน้ายาง ท่อน้ำยางต่างๆ หรือให้พลังงานในการขับเคลื่อน น้ำยาง ขับดันให้น้ำยางนั้นออกมาได้ดี เปอร์เซ็นต์ยางดี มีคุณภาพ น้ำหนักยางดีไม่ฝ่อ และยังให้พลังงานในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตอย่างต่อเนื่อง กรีดยางได้ทุกฤดูกาลอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้กรีดกันช่วงหน้าฝนเท่านั้น หลังฝนตกก็กลับมากรีดใหม่ได้อย่างเป็นปกติ แม้แต่ช่วงยางผลัดใบ หรือช่วงยางผลิใบออกใหม่ นะครับ ใบอ่อน ก็ แก่เร็วเขียวเข้มหลังใบมัน และให้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องกรีดยางได้ตลอดเวลา จะกรีดแบบวันเว้นวัน หรือกรีดแบบ2วันหยุดหนึ่งก็สามารถทำได้อย่างตลอดเวลาและต่อเนื่องนะครับ เราลองมาดูในการแก้ปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าใบหงิกงอ โรคกุ้งแห้ง ดอกร่วง เมล็ดไม่ติดของพริกขี้หนูกันดูบ้างนะครับ การแก้ปัญหาเรื่อง ไฟทอปธอร่าในระบบราต่างๆของพืช ไร่ต่างๆ เช่นพริกนั้นเราสามารถทำได้และแก้ปัญหาได้ภายใน 7-15 วัน สามารถกลับมาพลิกฟื้น ต้นพริกใหม่ทำเสาพริกใหม่ นะครับ 7-15 วันนี้รับรอง ติดดอกออกผล เดินยอดเดินกิ่งใหม่ แตกทรงพุ่มใหม่ ติดเมล็ดใหม่ ให้กับท่านได้อย่างต่อเนื่องทันทีโดยไม่ต้องล้มสวน โดยไม่ต้องรื้อสวน เพื่อเสียเวลาในการปลูกใหม่ ลองใช้ดูนะครับ กับการแก้ปัญหารากเน่าโคนเน่า ใบหงิกงอ โรคกุ้งแห้ง ดอกร่วง เมล็ดพริกไม่ติด ลองใช้ชุดสามสหายดูนะครับ และพืชอื่นๆทั่วๆไปก็ใช้ได้นะครับ ท้ายนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยขอ ฝากในเรื่องของชุดแมคโครสามสหาย จะได้เห็นในคุณสมบัติที่ดีมีประโยชน์ และเป็นปุ๋ย ชั้นเยี่ยม ชั้นยอดในการ ทำพืชสวนพืชไร่ของท่านนะครับ